ยังไม่มีคนมาเลย
ตัดตรงก่อน โอ้ยเจ็บเหลือเกิน มันมาพร้อมกับความทรมาน
เออ
เดี๋ยวมันอัดแล้วใช่ไหม
ใช่แต่มันยังไม่มีคนเข้ามา
ไม่มีใครอยากดูเลยอ่ะมาใครวะ
สวัสดีครับมาแล้วสองคน ดีใจอ่ะไปชวนกันมาอีกไปชวนกันมาอีกมาดูกันเยอะๆอันนี้ไลฟ์ครั้งที่สองถ้าเกิดครั้งนี้ได้ผลตอบรับดีจะไลฟ์ต่อแต่ถ้าเกิดว่าผลตอบรับไม่ดีจะไม่ไลฟ์ต่ออ้าวสวัสดีครับบกไม่ได้ทิ้งนะนี่ อันนี้
นี่พี่ก๊อปปี้เหรอ
ใช่แล้วพี่ก๊อปปี้
สวัสดีค่ะ
อ้าวรู้จักกัน7 คนแล้ว
โอ้โหดีใจเนาะ
ปกติเนี่ยไลฟ์เนี่ยมีคนดูอยู่คนครึ่ง
นะหน้าบานจุง
นี่อมรินทร์ทีวี HD ช่อง34
ชมมองก่อน
พี่ก๊อฟพี่เชอรี่บอกว่าพาไปออกได้นะครับเล่าเรื่องนางงามได้
<laughs>
วีรกรรมตอนก่อนประกวด
วีรกรรมอะไร
สวัสดีสายน้ำส้มสายน้ำผึ้ง
แต่นะอันนี้ที่มหาลัยใช่ไหม
ใช่
จำได้เหมือนเป็นเพื่อนกันด้วยในเฟซ
สายน้ำผึ้งเนี่ยเขาเต้นไงเขาเต้น
เต้นอะไร
MV เขาเป็นนักร้องนำตอนแรกเขาเหมือนเป็นแบบเรียบร้อยมากอะไรเงี้ย เข้ากันมาเยอะๆนะกดไลค์กันเยอะๆขอไลค์รัวๆ
เดี๋ยวเราไม่พูดอะไรนอกจากสวัสดีทุกคนเข้ามาเยอะๆ
ขอไลค์เลยขอไลค์เยอะ
ให้เขาแบบว่าพูดอะไรให้คนเขาแบบว่าอยากฟังเราบ้าง
ๆอ่ะ อยากมีอะไรจะถามเราสองคนไหม
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ที่สยามพารากอนค่ะ
อยู่ที่สยามพารากอนที่งานอะไรนะกินนารีทองใช่ไหม
ใช่ค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะคุณมาทำอะไรคะ
ผมมาทำข่าวอันนี้มารับรางวัล
ค่ะ มาเดินเอาร่างอวบๆเนี่ยมาเดินค่ะ
ไม่ <laughs> ไม่ได้มารับมงกุฎนะ
อย่าบังหน้าฉันสิ
ไม่ได้มารับมงกุฎนะแต่ว่ามารับรางวัลใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นนักล่ารางวัลหรือเปล่า
ใช่เหรอ
<laughs>
ล่าเงินได้ไหมคะอยากได้ตังค่ะ
อ๋อ
สงสัยค่ะว่าคนที่เขาไลฟ์กันบ่อยๆเขามีเรื่องอะไรจะพูดเหรอคะ นี่ยังไม่รู้จะพูดอะไรเลย
เออ เขามีเรื่องอะไรพูดกันมันเหมือนตั้งกล้องให้คนอื่นดูแล้วคุยคนเดียวอ่ะนี่ถ้าไม่คุยสองคนด้วย
มันต้องเป็นคนหลงตัวเองนิดนึงใช่ปะคะ
ปาก
แล้วเราคือใครเราสองคนคือใคร
เราคือรู้จักเราไหมรู้จักเราสองคนไหม
ไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรค่ะแนะนำตัวสิชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับผมสารวัตรกิจพานิชครัชผม
<laughs> เยอะ
<laughs> เดี๋ยวนี้มันเฟซเราเอ้าน้องเจ้าซันน้องเจ้าซันมาพ่อมันอ่ะ
อ๋ อน่ารักจังเลยน้องเจ้าซัน
แต่นี่พ่อมันมา
ไม่เป็นไร
<laughs> อ๋อ
เมื่อยไหม
ต้องมีไม้เซลฟี่อ่ะจริงๆแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ นี่หน้าฉันบานหรือฉันอยู่ใกล้กันไป เล็กจัง
นี่มงกุฎของแท้นะ เพชรแท้
ขายต่อค่ะ
นิชการสมเหมาะ
คนไหน
นี่แหละคนนี้แหละน้องการ
อื ม
ที่มหาลัยอ้าวน้องเจ้าซันเขินอะไรเหรอ
<laughs> ขอชมน่ารักไงแต่ชมลูกนะ
อ๋อ อ๋อเขาบอกชมลูกเลยที่น่ารักอ่ะ
<laughs> ฉันต้องเรียกฉันต้องเอา
อ้าวมีลูกแล้วเหรอไม่ได้มี
เหรอ
ไม่อันนี้กินข้าวไงแล้วอยู่ดีก็จ้องตากับแฟนแล้วมันก็ป่องออกมาเลย
อ๋อ โอ้ยถ้างั้นลูกฉันเต็มท้องแล้วล่ะ
<laughs> 25 people have แล้วนี่แปลว่าอะไรเนี่ยแปลว่ามีคนดูแล้วเหรอ
เธอเขารู้บอกว่าเธอไม่ได้ภาษาอังกฤษอะไรเนี่ย
เราเป็นคนยอมรับเลย
ใช่
ใครเก่งอังกฤษสอนเราหน่อยดิ <laughs> นี่คนนี้ก็เก่ง
เขาชมใครโอ้ยน่ารักนี่ใครคะ
โอ้ยน่ารัก ขอบคุณครับชมไอ
ต้องระบุ เอาที่สบายใจค่ะ
<laughs> นัชพล
ให้
Hi Hello Good จะ good แล้วนะตอนนี้
อ่ะ
จะ evening แล้วอะ afternoon ก่อนแล้วกันยังไม่6 โมง
ดูนาฬิกาไม่มี
<laughs> สวยงามมากเลยจ้าเขิน ไหมพี่ไอซ์ใกล้คนสวย
ไม่เขิน
เขาถามว่าเขิน <laughs> เดี๋ยวเราต้องตอบ
อ๋อเหรอ
เขินนี่เขาสวยมากเลยเนี่ยมิสแลนด์เวิลด์เนี่ยระดับเวทีระดับโลก
ชอบตอนเรียกชื่อจริง <laughs> อ่านต่อไม่ถูกเลยคันเยอะ
อะไรวะ ชอบตอนเรียกชื่อจริงนามสกุลขอแบบเวลาการแนะนำ ตัวอีกทีพี่ไอซ์ชื่อการอ่ะอ๋อนี่ชื่อการสมเหมาะเหมาะอย่างเงี้ยเหมาะ
พี่ไอพูดเก่งขึ้นเยอะเลยเนอะอ๋อพูดมากมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ใช่พี่ เมื่อก่อนพี่เป็นคนเรียบร้อยแล้วทุกวันนี้ก็เรียบร้อยอยู่แหละพี่เชอรี่เป็นคนสอนเรื่องการพูด
ค่ะ ค่ะ ไม่ค่ะเพราะว่าเป็นคนเรียบร้อยเหมือนกันค่ะ
<laughs> สวัสดีครับพี่หญิง ระหว่างนี้นั่งรออยู่ครับบก.เรากำลังจะรับรางวัลเก่งมากเลย
อืม
นี่ก็รอรับรางวัลเหมือนกันบก.เรา230พี่เชอรี่
ไม่รู้ค่ะ
หลังจาก500ไปแล้ว <laughs> เราก็เลยตอนนี้สัมภาษณ์ดาราเสร็จแล้วพี่ไม่ต้องห่วงเรื่องข่าวนะ
ค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะนี่มีส่วนช่วยด้วยนะ
น้องไอซ์พูดเก่ง
เมื่อกี้เธอสามเรียกได้ฉันใช่ไหม
ถูกต้องนี่แหล่งข่าวพาไปหาแหล่งข่าวอีกทีนึง
ได้ตังค์ปะ
ฮะ นี่ไม่ได้ <laughs> เสื้อคู่เสื้อครอบครัวอันนี้คือ ภรรยาน้องเจ้าซันเมื่อกี้นี้
อ๋อโอเคโอเค
ท้องป่องไงช่วงท้องป่องไปแล้ว
<laughs> คือปกติในแอร์เย็นนะวันนี้ร้อนเลย เดี๋ยวนะเอาห่างขนาดนี้เขาจะได้ยินเสียงเราปะเนี่ย
ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงใช่ไหมเขาพูดบอกเราพูดเก่งแสดงเขาก็ต้องได้ยินเสียงเราแหละ
นี่ อ๋อเออใช่ฉลาด
แน่นอนอันนี้เชื่อ
ไหนเสนอหน้าไหม
ไม่เอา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 
พี่คนเมื่อกี้นี้เป็นคนส่งพี่เชอรี่เข้าประกวด
คนที่ผอมๆเมื่อกี้
เดี๋ยวปีนี้พี่เชอรี่มีเลี้ยงใช่ไหม
ฮะ
ปีนี้ไหมของ ปีนี้ดิเลี้ยงฉลอง
ออกตังค์ให้ด้วยแล้วกันจะเลี้ยง
2016แล้วตอนเนี้ย
อืม
ใช่ไหม
บ้าฉันจะได้ปี2016ใครๆก็ทักว่าปี2016ใช่ไหมว่า
อ๋อ เดี๋ยวนี้ไลฟ์สดอยู่นะเดี๋ยว 2016ก็มาดู
อืม ก็พูดเรื่องจริง
อุ้ย
ก็เลยบอกว่าไม่ได้ดูทีวีกันเหรอคะ ที่มันปี2016ไงเขาประกวดกันไปแล้วค่ะ <laughs> นี่คือเพื่อนอ๋อมันก็ต้องเพื่อนเธออยู่แล้วเพราะมันเฟซเธออะ
ใช่นายกอะชื่ออะไรนะนายกภูทิพย์
นายกไหนแล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ย
ไอ้ภูทิพย์นี่ภูทิพ
ที่มหาลัยเหรอ
ย์ชื่ออะไรนะ ข้าวเออใช่ที่มหาลัย
อาตานมรรัตน์มาค่ะ
ตาลอมรรัตน์รู้จักใช่ไหม
เขาเรียนกับฉัน
เรียนอะไรอ่ะ
โอเคได้แล้วเดี๋ยวเจอกัน
ไม่เขาคงเก็บไว้ให้อะเนาะ
เดี๋ยวบอกให้โอเคสวัสดีบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
ด้วยความที่อะไรตอนนี้ผ้ายับหมดแล้วผ้าพับไว้
ภาพไว้
ด้วยความที่รอนานมากตอนนี้มีคนเริ่มกลับกันแล้ว
ไม่รอ
เมื่อกี้ที่เราเห็นไปแวบๆพี่เขาคือนะลูกพี่ลูกจันทร์
จันลูกจันเป็นมิสลูกจันเป็นมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปีไหน
ปี2002
2002ค่ะ
2002รุ่นพี่พี่เชอ
อายุเท่ากัน
อ๋อ
เรียกฉันน้องก็ได้
อ๋อ
ดูรูปดูในนั้นสิ เห็นไหมคะหน้ายังเด็กอยู่เลย อะไรอะไรสบายใจก็คิดไป
แฟนนางมาเหรอ
น้องเจ้าซันกับ พี่เมย์แฟนเขาเนี่ยไม่อยู่ด้วยกันตอนนี้เฮ้ยอยู่แล้วดิเขากลับมาแล้วแต่ไม่เจอ จัดหนักเลยสิเมื่อคืนเนี่ย
เดี๋ยวนะหมายความว่าอะไรวะ
หมายถึงว่าพากินข้าวไปกินข้าวกันเนี่ย กินเยอะเลยสิเพราะไม่ได้เจอหน้ากันตั้งนาน
ถ้าภาพพจน์เสียเนี่ยไม่ใช่นะ
<laughs>
เขาเป็นคนอย่างนี้ด้วยเหรอ
โอ้โหทำไมไม่เคยรู้กันมาก่อนไลฟ์สดไงอยู่หน้ากล้องอยู่หน้ากล้อง
ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
<laughs>
เด็กๆเพิ่งโตใสๆ
อ๋อโอเค ไม่เข้ากันมาอีกเหรอ
ทำไมอ่ะ นี่ถึงเวลาแท็กให้ฉันด้วยนะมันทำยังไงอ่ะแล้วเดี๋ยวสอนฉันด้วยฉันทำไม่เป็น
ได้ ไม่รู้เหมือนกัน เอาอย่างนี้ดีกว่า
โถเอ้ยก็เพิ่งจะคิดได้
พี่ผู้หญิงสวยมาก
ขอบคุณค่ะ อย่าเรียกพี่สิเรียกน้องได้ไหมคะ
โอ้โหนี่เด็กน้องรุ่นน้องที่มหาลัยอีก
โอ้ยจริงเหรอ
<laughs>
อีกประมาณ 5-6 ปีเขาน่าจะเป็นลูกฉันได้
พี่มอง
อ๋อชุดมันหลวมอ่ะพอดีผอมอ่ะ
คือแบบเราพูดเหมือนแบบเราอยู่ในห้องที่ไม่มีใครอยู่คุยอยู่กับเราเลย
ไม่มีใครสนใจเราฉันต้องอยู่ตรงนี้นะคะเธอเหยียบชุดฉันนานแล้วเนี่ยฉันจะบอก
อ้าวใช่เหรอ
ดีนะมันไม่ใช่เกาะอก มาแล้วไห่เหวินใช่ไหม
ไม่ใช่อ๋อใช่ไฮเหวิน
แต่นี่เขาอ๋อจอยแปลว่าเขาต้องดูเราอยู่สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากที่เคยให้ยืมคอมพิวเตอร์
ใครดูอยู่แล้วไม่ทักขึ้นมาเป็นหมัน
<laughs> เขาบอกพอดีไม่ต้องกินยาคุม
อ๋อ
เอาวางแบบเมื่อกี้ก็ดีแล้วไม่ดีหรอเธอจะได้ไม่เมื่อย
มัน ไม่ถ้าวางอย่างนี้ปุ๊บแล้วหน้าเราจะบวมๆไงเห็นไหม
เราก็ก้มสิเราก็ก้ม
<laughs> แล้วหน้าเราก็ดำด้วยถ้าเราอยู่อย่างนี้หน้าเราจะสว่างไงเรายอมเมื่อยเพื่อหน้าเราดี
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าไม่ได้ถือ ชีวิตดี
ชนันชิดา
ขยับก่อนขยับก่อน
น้องอะไรวะชื่ออะไรนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก
เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ
พี่เชอรี่เพิ่งไปทำบุญมา
ไป
ที่ไหนพี่เชอรี่
เป็นโครงการวิปัสสนาของพระอาจารย์เอกชัยสิริยาโน
ที่จังหวัด
ที่ฉะเชิงเทรา
กี่วัน
3 วัน 2 คืน
คือแบบไปนอนป่าเลย
ไม่ใช่รอรีสอร์ท ไม่แต่ว่าปกติบางทีไปวัดแล้วก็นอนพื้นได้แต่แบบมันแล้วแต่ไงอย่างอันนี้ก็จัดโครงการบางครั้งเนี่ยการจะปฏิบัติธรรมมันไม่ต้องอยู่ในวัดตลอดเวลาก็ได้
อืม
ได้บุญเหมือนกัน
เดี๋ยวนี้เป็นสายบุญนะครับเข้าวัดทำบุญ
แล้วเธอ สายบาปเหรอก็คือฉันเห็นรูป
<laughs> ฮะ รูปอะไรปกติรูปเนี่ยก็แค่แบบแวะไปเฉยๆแบบถ่ายรูปแวะจอดรถข้างถนนแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็วิ่งขึ้นรถกลับบ้าน
ค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ฉันรู้สึกฉันอ้วนจังเลยอ่ะ
พี่เขาอ้วนไหม
อ้วน
ใส่ถุงกลับบ้านมาให้ด้วย
ใส่อะไรวะ
จะเอาอะไรไปถึงคนหรือว่ามงกุฎหรือเพชรหรืออะไร
เดี๋ยวถุงนี่ต้องถุงกระสอบนะถุงธรรมดาใส่ไม่พอนะ เดี๋ยวไปรับรางวัลก่อนนะเดี๋ยวคุยกันต่อค่ะ
บายบาย เขาจะไปรับรางวัลแล้ว
ไม่รู้แล้วเขาให้เราไปตรงไหน ไปไม่ถูกงงค่ะ
เดี๋ยวถ้าพี่เชอร์ลงไปอ๋อเดี๋ยวเขาถ่ายรูปกัน เราต้องถอยไหม
ต้องไปทางไหนเนี่ย
พี่ต้องคงต้องลงตรงนี้แหละ
ด้วยความที่เรามัวแต่ไลฟ์กันก็คือว่าเขาหายไปไหนกันหมดแล้วไม่รู้ค่ะอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
รอรับรางวัลรอรับรางวัล เวลาลงรูปปุ๊บก็จะมีคนแชร์อยู่ประมาณสัก 4-5 แชร์ เข้าไปดูได้ ครอบครัวทำงานกันดีมาก เดี๋ยวไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันใหม่